เบิ่งพี่น้องนอนน้อยๆข่อยหมุนมากลางกอได้นี่ ตอนนี้ก็เลยหมุนมากลางกอ ใจเอาขนาดนี้เลย นอน จงไว้ให้ยาวก็ได้พี่น้องก็ข่อยมาเอาผู้เดียวแหละ แต่มันนอน้อยมันหวาน มันอ่อนของอ่อนมันก็แซ่บนะพี่น้อง มันบ่คือของเฒ่า คือคนคือกันคนอ่อนๆตาหักตาหักก็แซ่บ นะ ของเฒ่าก็หนังหยาบก็เหี่ยว เฮ้ย ธรรมชาติเนาะ อืม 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 ป้าข่อยคือหมุนคักแท้หึ หมุนกับกล่องอะ ใจเอาขนาดเลยข่อย คอยหมุนคอยหมุน อันนี้ นี่พี่น้อง พูดน่ะมันอ่อนๆน่ะมันแซ่บอ่ะ อึ๊บ มักมัก เอ้ากลางกอไปพี่น้อง ยาวแล้วเด้นั่น เอาหมุน สามีแห้งหมุนหมุนเลย คนเตะบอลกับเตะเด็กหน่อย ปุ่นอ่ะพี่น้อง เสียงหักโป๊ะโป๊ะ ข่อยมาค่อยๆค่อยยองมาเลย พอมันหมุนกลางกอมึงลักษณะกลางกอเป็นจังซี่พี่น้อง ลักษณะกลางกอเป็นจังซี่ เป็นอ่อนหย่อนแล้ว พุ่นน่ะนอนนั่งอยู่พุ่นน่ะ นอนนั่งอยู่พี่ อ่ะระวังตา สิ่งสำคัญคือว่าระวังตา หน่อไม้สิเกาะตางากิ่งหน่อไม้ ว่ามันตาเป็นผัวยายเด้ รอบที่ใดแล้วล่ะฮึ รอบที่ห้าหรือที่หก รอบที่หกนี่แหละพี่น้อง ว่าเดี๋ยวนี้ขั้นบ่หลงนี่เดี๋ยวขอยต้องไปไล่เบิ่ง เห็ดวิธีเองเป็นไล่ก่อน มายามใดก็ได้กินยามนั้น หมุนหมุน หมุนอีหลีอ้อหลอเด้อพี่น้อง ถ้าอยากเอาอ่อนๆก็หมุนตอนนี้ เพราะว่าจากนอนมันก็เหี่ยว มันก็ยาว นี่สำหรับแกงไง หมูยาวๆน่ะสำหรับเอาไปเฮ็ดอันนั้น เอาไปทำ หน่อไม้สุกนะพี่น้อง ข่อยคือบ่วางกระเป๋าไว้ฮะ หมุนมายังกับกระเป๋านี่ ไว้กล่องบ่ถึกขอโทษขออภัยเด้อ พี่น้องจ้า เฮ้ยคุณอะป้อนอนนั่นไหม เธอเลยอยู่พุ่นพี่น้อง อ่อนซ้อนน้ำข่อยบ่ เห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะเธอเลยอยู่พุ่นน่ะ นั่นต้องไปออกไปส่วนพุ่น ต้องหมุนออกมาเลยหมุนออกหมุนเข้า เฮ้ยพี่น้อง นี่หกหกสาม สามนอสี่นอมาเลยพี่น้อง นี่หมอปลาหก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ เอ๊บยับไปอีกก้อนหมุนอีกก้อน คอยหมุนเด้ สี่แล้ว หาอยู่รอกันเนาะ หา ไม่เถอะมาก่อหกเถอะฮะ หก เพียเห็นว่าพี่น้องหก หก นี่ อันเจ็ดอยู่พุ่นอ่ะพี่น้องอันเจ็ดเอาหมุนต่ออีกมันได้หมุนมาแล้วหมุนต่อเนาะอันเจ็ดเนาะ อุ้ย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  คอยเฮ็ดค่อยๆระวังเด้อพี่น้องเพราะว่า ต้องระวังเจ้าของ ก้มขึ้นก้มลง เงยขึ้นเงยลง มันอยู่กลางก่อ เพื่อ เห็ด อุ้ย คัดกล่องปีนหัวปีนซ้ายปีนขวาก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่าข่อยหมุน ข่อยหมุนมากลางกอ บ่หมุนก็บ่ได้แหม เนี่ย มันน้อยเอ่อคัดกลางกอมันสิใหญ่ นอกกอมันสิน้อยพุ่นน่ะพี่น้อง หมุนขึ้นมานี่ถอยหลังมานี่ เอ้ยนอนนี่บ่เห็น นอนนี่บ่เห็นพี่น้องมื้อนี้ อืม เอ๊บ พี่น้อง ฮักเอาฮักเอา มันกำลังสิออกหลาย ข่อยพ้อไว้หม่องหนึ่งแต่ว่ามันอยู่ไกลทางมันเป็นเพียงหัวของเขามันสิออกมาทางสวนสาธารณะ มื้ออื่นข่อยไปส่งแม่ลานี่ข่อยสิลองเขาไปเก็บเบิ่งค่ะเขาบ่ตัดหญ้าก่อน หลอดตอนแม่ หลอดก่อน ซ้ำนี่พอดี เพราะว่าคันเฮามายาวหมูยาวเนี่ยมันสิบ่หวานปานใด มันก็แซ่บคือกันอยู่ แต่ว่ามันมันถ้าแกงกับต้มต้องเอารุ่นนี้ อืม เนี่ยพี่น้องจ๋า พี่น้องมันนี่ข้อยก็สิคานต่อเบิ่งได้พี่น้อง ข้อยสิคานต่อเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะพี่น้องจ๋า